ข้อแปดโมเลกุลของสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งไม่มีขั้วจุดเดือดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดองศาเมื่อนำมาผสมกับน้ำข้อใดถูก ถูกต้องนะ ข้อที่หนึ่งละลายรวมเป็นเนื้อเดียวกันข้อที่สองสารอินทรีย์แยกชั้นอยู่ด้านบน ข้อที่สามสารอินทรีย์แยกชั้นอยู่ด้านล่างข้อที่สี่แยกชั้นแต่ไม่สามารถระบุชั้นได้ อืมทีนี้เป็นเรื่องการละลายของสารถูกปะทีนี้เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าการละลายเนี่ยมันมีหลักในการละลายอะไรยังไงหรือเปล่า การละลายของสารง่ายมาก สารที่มีขั้ว ก็ละลายในสารที่มีขั้ว สารที่ไม่มีขั้ว ก็ต้องละลายในไม่มีขั้ว ไอ้ไอ้ขั้วไม่มีขั้วขั้วอะไรเนี่ยคืออะไร รู้ไหม ก็คือการดูขั้วซึ่ง ไอ้สภาพขั้วจำได้ไหมคือเป็น พันธะโควาเลนต์นั่นเอง อืม งงไหมอ่ะ มาดูนะ พันธะโคเวเลนต์เรารู้ว่าพันธะโคเวเลนต์เนี่ย คือ แรงยึดเหนี่ยวที่เกิดจาก ระหว่างอะตอมโลของอะโลหะสองอะตอมถูกไหมหรือจะมากกว่านั้นก็ได้เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมของอะโลหะที่ยึด ยึดเหนี่ยวกันด้วยการใช้อิเล็กตรอนเนี่ยร่วมกันถูกปะ อย่างเช่น คลอรีนอยู่หมู่เจ็ด มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเจ็ดตัวอยู่วงนอก ถูกปะ ขาดอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะครบแปดเสถียรเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะมีอ่าคลอรีนเหมือนกันมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับเจ็ดเหมือนกัน เป็นไง ขาดอีกหนึ่งตัวก็จะครบอันนี้ก็บอกว่าขาดอีกหนึ่งตัวก็จะครบ ก็เลยแชร์อิเล็กตรอนกันใช้ อ่าเอาอิเล็กตรอนของคลอรีนก็มาแชร์ปุ๊บเออ่าอิเล็กตรอนของคลอรีนอะตอมนี้ก็มาแชร์ปุ๊บทำให้ แต่ละวงเนี่ยครบแปดเสถียรถูกปะเกิดเป็นพันธะเดี่ยวเกิดขึ้น เออแต่ว่า ถ้าเป็น เอช ซี แอล ล่ะ มันก็แบ่งการใช้อย่างละเท่าๆกันถูกปะแต่ถ้าเป็น เอช ซี แอล อ่าเป็นยังไง ก็ถูกแล้วไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวก็แชร์อ่าคลอรีนมีอิเล็กตรอนเจ็ดตัวก็แชร์หนึ่งพันธะนี่ครบแปดไฮโดรเจนครบสองก็เสถียรแล้วไฮโดรเจนเนี่ยขอแค่ครบสองก็เสถียรแล้ว ปึ๊บ น้องคิดว่ามันจะ อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะถูกแบ่งแบ่งเท่ากันไหม เออว่าเนี่ยอยู่กึ่งกลางอ่าไฮโดรเจนเอาไปห้าสิบนะคลอรีนเอาไปห้าสิบนะเออจริงๆแล้วมันแชร์กันก็จริงแต่ว่ามันแชร์ไม่เต็มที่สมมติมีอยู่หนึ่งร้อยเนี่ย สมมติอิเล็กตรอนเนี่ยรวมกันมีอยู่หนึ่งร้อยแทนที่จะแบ่งกันคนละห้าสิบ ห้าสิบ มันกลับไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับค่า อี เอ็น ค่า อี เอ็น คือความสามารถ ในการชิงอิเล็กตรอนในรูปสารประกอบ สำคัญนะที่เป็นสารประกอบ อ่า เพราะฉะนั้นสารที่มี อี เอ็น สูงก็จะมีความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าเพราะนั้นอิเล็กตรอนก็จะไปอถูกปะจำได้ไหมข้อ สักข้อที่ผ่านผ่านมาประมาณข้อต้นๆข้อที่หกมั้งที่พี่บอกว่า ข้อที่เจ็ดหรือข้อที่หกก็ไม่รู้อะ เออที่บอกว่า สารที่มี อี เอ็น สูงมันจะดึงอิเล็กตรอนไปที่ตัวมันมากทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันไปออยู่ที่ตรงคลอรีนมากกว่าไฮโดรเจนถูกปะ ถ้าเขียนอิเล็กตรอนเนี่ยความหนาแน่นของอิเล็กตรอนจะเป็นนี่ไฮโดรเจนเนี่ยมีอยู่น้อยเมื่อเทียบกับคลอรีน อ่าเพราะฉะนั้น ทำให้คลอรีนเนี่ยมีสภาพความเป็นขั้วลบกับไฮโดรเจนมีความสภาพเป็นขั้วบวก แต่ไอ้ขั้วลบเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคลอรีคลอไรด์เนี่ยไอ้คลอรีนเนี่ยมันประจุลบจริงๆนะมันหมายถึงว่าแค่มีความเป็นลบมากกว่าเมื่อเทียบกับไฮโดรเจน อ่าเพราะนั้นนี่แหละคือเรื่องขั้วในเรื่องพันธะโควาเลนต์ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าอ่าเราจะดูขั้วไม่มีขั้วอะไรยังไงต่อถูกไหมเพราะนั้น เรื่องขั้วของสาร เราจะแบ่งเป็นสองอันคือ พันธะมีขั้วกับโมเลกุลมีขั้ว แยกกันนะอันที่หนึ่งพันธะ การที่จะดูพันธะนั้นมีขั้วหรือไม่มีขั้วดูง่ายมาก เพราะว่า ถ้าเป็นธาตุตัวเดียวกัน อี เอ็น เท่ากัน พันธะนั้นมีขั้วไหม ก็ไม่มีขั้วถูกปะ แต่ถ้าต่างธาตุเมื่อไหร่ อี เอ็น ต่างกันแน่นอนถูกปะธาตุต่างชนิดกัน อี เอ็น ต้องต่างกันอยู่แล้วยังไงต้องมีขั้วเกิดขึ้นแน่ๆถูกปะเออ อย่างเช่น ฟลูออรีนอย่างเงี้ย ธาตุเดียวกัน ก็พันธะเป็นพันธะเราจะเรียกว่าเป็นพันธะไม่มีขั้วเน้นนะพันธะไม่มีขั้ว แต่ถ้าเป็น เอช เอฟ อย่างเงี้ยเป็นไง ต่างกันอ๋อ เราสมมติถ้าเราไม่สนใจว่าไม่ต้องรู้ว่าอันไหนเป็นลบเป็นบวกก็ได้ ไม่ไม่ต้องรู้ว่าไหนเป็นขั้วลบขั้วบวกถูกไหมเออแค่รู้ว่าต่างกันอ๋อมีพันธะมีขั้วง่ายมากดูแค่นี้เอง ธาตุเดียวกันมีขั้วไอ้ธาตุเดียวกันไม่มีขั้วต่างธาตุมีขั้ว อันนี้คือคำว่า พันธะ ตัวต่อมาที่ต้องดูคือ อะไร คือโมเลกุล อ่าดูยังไงว่าโมเลกุลนี้มีขั้วหรือไม่มีขั้ว อันดับแรกสารพวกไฮโดรคาร์บอนที่ย่อว่า เอช ซี สารพวกไฮโดรคาร์บอน ทุกตัวเลยนะ เช่น ซี เอช สี่ ซี สอง เอช หก หรือพวกอะโรมาติกคาร์บอน ที่เป็นพวกเบนซีนอะไรอย่างเงี้ย เออ ซี หก เอช หก เงี้ย สารพวกเนี้ย สารพวกไฮโดรคาร์บอนเนี่ย ถือว่าไม่มีขั้ว เห็นสารไฮโดรคาร์บอนปุ๊บ ไม่มีขั้ว แต่ไม่ไม่นับแอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นไฮโดรคาร์บอนนะ เพราะแอลกอฮอล์มีอะไร มีออกซิเจนอยู่ สารไฮโดรคาร์บอนเนี่ย ถือว่าไม่มีขั้ว ต่อไป แบ่งเป็น สารที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว อืม อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวถูกปะ แล้วก็ ตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกัน จะถือว่ามีขั้ว เอ้ยถือว่าไม่มีขั้ว ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว และตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกัน คือต้องเป็นทั้งคู่นะ ต้องเป็นทั้งไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว และ ต้องใช้คำว่าและตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกัน เช่นอะไร อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ เขียนได้อย่างนี้ถูกปะ ถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นระหว่าง C กับ O เป็นพันธะมีขั้วไหม ง่าย พันธะมีพันธะเนี่ยจะมีขั้วไม่มีขั้วดูว่าถ้าต่างกันอ๋อมีขั้ว ถ้าต่างกันมีขั้ว แต่พออยู่เป็นโมเลกุลเป็นไง สมมติเราดูตรงนี้นะ ขั้วเป็นยังไง C กับ O O เนี่ยมี อี เอ็น สูงกว่า เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะไปออยู่ที่มันถูกปะขั้วก็เป็นทางนี้ ลูกศรเนี่ยไปทางขั้วที่มีขั้วลบมากกว่า ส่วนฝั่งนี้ O ก็มี อี เอ็น มากกว่า ก็ดึงอิเล็กตรอนไปทางนี้ เป็นไง แรงก็หักล้างกันพอดี เห็นไหม เป็นพันธะมีขั้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นโมเลกุลมีขั้ว ถูกไหม เพราะเนี่ยพันธะมีขั้ว แต่โมเลกุลรวมกันแล้ว แรงหักล้างกัน ก็เลยไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นสารที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ดูดิ คาร์บอนอยู่หมู่สี่ มีอิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากับสี่ เพราะนั้นเวลาเกิดสารประกอบ อ่าไออ่าโควาเลนต์กับออกซิเจนเนี่ย ออกซิเจนต้องการสองอิเล็กตรอนในการเกิดพันธะถูกปะมีออกซิเจนสองตัวต้องใช้สี่อิเล็กตรอน ฉะนั้นอิเล็กตรอนวงนอกสุดเป็นศูนย์ นี่ไง ตรงตามข้อนี้เลย ต้องไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลาง C ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว และตัวล้อมรอบต้องเป็นตัวเดียวกันคือเป็นแต่ออกซิเจนเท่านั้น เพราะนั้น ก็คือต้องมี ก็คือจะไม่มีขั้วนั่นเอง อืม ต่อมา <coughs> การดูก็คือตอนแรกไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้วอันที่สองสารที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวและตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกันถือว่าไม่มีขั้วแต่ถ้าสารที่อะตอมกลาง เกิดไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะแต่ ตัวล้อมรอบต่างกัน อืม อย่างเช่นอะไร ซี เอช สาม ซี แอล ก็จะว่า อ๋อคาร์บอน H คาร์บอนเนี่ยต้องมีสี่แขนถูกปะ เออ ซี แอล อย่างนี้ปุ๊บ ก็จะได้ว่าอ๋อคาร์บอนเนี่ยอยู่หมู่สี่เกิดสี่แขนก็คือต้องใช้อิเล็กตรอนสี่ตัวในการเกิดพันธะถูกปะเพราะนั้นไม่มีอิเล็กตรอนวงนอกสุดเลย อ่าไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แต่ตัวล้อมรอบเป็นไงมันต่างกัน เพราะฉะนั้นมาดูดิ C กับ H เป็นยังไงระหว่าง C กับ H เนี่ย C เนี่ย มีค่า อี เอ็น สูงกว่า H เพราะนั้น C จะดึงอิเล็กตรอนมาเป็นอย่างนี้ H ก็ดึงอิเล็กตรอนมาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ถูกป่ะหัวลูกศรชี้เข้าหา ธาตุที่มี อี เอ็น สูงกว่าแต่ C กับ ซี แอล เป็นยังไง ซี แอล มีอิเล็กตรอนมี ซี แอล เนี่ยคลอรีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่าคาร์บอนถูกป่ะเพราะฉะนั้น ก็เลย ดึงอิเล็กตรอนมาทางนี้ปึ๊บ แรงสองแรงนี้หักล้างกันแต่แรงนี้ไม่ได้หักล้างกันเพราะฉะนั้นขั้วเลยลงมาข้างล่างอย่างนี้ปึ๊บเพราะฉะนั้นอะตอมที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแต่ตัวล้อมรอบ ต่างกัน แสดงว่าจะเกิดมีขั้วนั่นเอง เมื่อกี้ข้อสองบอกว่าอะตอมกลางต้องไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวและตัวล้อมรอบตัวเดียวกันถึงจะไม่มีขั้วแต่ถ้า แม้ว่าไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แต่ตัวล้อมรอบเนี่ยต่างกันก็ถือว่ามีขั้วได้ ถูกปะอืม ต่อมา ข้อที่สี่ สารที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว โดยอะตอมล้อมรอบเนี่ย จะเหมือนหรือต่าง ก็ถือว่า มีขั้ว เพราะฉะนั้นสารที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ไม่ว่าจะมีอิเล็กตรอนล้อมอะตอมล้อมรอบเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า ก็ถือว่ามีขั้วอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น อ่า เอ็น เอช สาม N อยู่หมู่ห้า มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากับห้าตัว ไฮโดรเจนต้องการอิเล็กตรอนในการเกิดพันธะหนึ่งมีสามตัวต้องใช้อิเล็กตรอนทั้งหมดสามตัวเพราะฉะนั้นเหลืออิเล็กตรอนคู่เดี่ยวอยู่หนึ่งคู่หรือสองตัวถูกปะเพราะฉะนั้นโมเลกุลจะเป็นอย่างนี้ จึ๊บจึ๊บ เป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมถูกไหมเพราะฉะนั้น N เมื่อเทียบกับ H เป็นยังไง N มีค่า E N สูงกว่าเพราะนั้น ก็จะดึงอิเล็กตรอนไป ทาง N มากกว่าอย่างเงี้ย และ ตัวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันแบบมันมี มันถือว่าแบบมันตัวมันเป็นอิเล็กตรอนเลยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นอิเล็กตรอนอิสระเพราะฉะนั้นมีความเป็นมีความเป็นลบเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้น เป็นไงก็เกิดการดึงขึ้นอีกเพราะฉะนั้นผลรวมของแรงคือ ขั้วขึ้นเพราะฉะนั้นสารที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวโดยอะตอมล้อมรอบจะเหมือนหรือต่างก็แล้วแต่ถือว่ามีขั้วอ่าเราได้สี่ข้อประมาณนี้ว่า สรุปนะคือว่าการดูโมเลกุลมีขั้วเนี่ยก็คือถ้าเป็นพวกไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้วถ้าอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ก็แบ่งเป็นถ้าตัวล้อมรอบตัวเดียวกันและไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยก็ถือว่าไม่มีขั้วแต่ถ้า ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแต่ตัวล้อมรอบต่างกันก็มีขั้วได้ถูกปะ มันอาจจะ แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นแต่ว่าส่วนมากมันก็จะมีขั้วแล้วข้อสุดท้ายคือว่าถ้ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเมื่อไหร่อะตอมล้อมรอบจะเหมือนหรือต่างเนี่ยก็ถือว่ามีขั้วนั่นเองอันนี้คือหลักการดูขั้วดูดูขั้วที่แถมให้ถูกปะอืมแต่นี่ไง การละลายขั้วละลายในขั้วไม่มีขั้วละลายในไม่มีขั้ว เขาบอกว่าโมเลกุลของสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งไม่มีขั้วบอกมาเลยไม่มีขั้วจุดเดือดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดนำมาผสมกับน้ำเราก็ต้องมาดูซิว่าน้ำมีขั้วหรือเปล่าถูกไหม อ่าโมเลกุลของน้ำเป็นยังไงน้ำก็คือ เอช ทู โอ โดย O เป็นอะตอมกลางถูกปะอะตอมกลาง O มีอยู่หมู่หกมีอิเล็กตรอนวงนอกสุดหรือเราเรียกว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหก เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมใช้อิเล็กตรอนในการเกิดพันธะหนึ่งตัวหนึ่งแขนถูกไหมเออ <coughs> เพราะนั้นมีสองตัวก็ต้องใช้สองอิเล็กตรอนเพราะนั้นออกซิเจนเนี่ยเหลืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากับ สี่ตัวหรือสองคู่ก็จะวาดรูปได้เป็นอย่างนี้ H โดยมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวอยู่สองคู่วืบ วืบ อ่าเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า เป็นไงตรงกับข้อไหน มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็ตรงกับข้อที่สี่ถูกป่ะที่บอกว่าที่พี่บอกว่า ถ้าสารที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวโดยอะตอมล้อมรอบจะเหมือนหรือต่างก็ได้อันนี้มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวยังไงก็จะมีขั้วแน่ๆเพราะฉะนั้นขั้วมันเป็นยังไงอ่ะก็เนี่ย O กับ H O มีค่า E N สูงกว่าเพราะนั้น ขั้วลบสภาพลบไปทาง O ถูกไหมดึงขึ้นมาอย่างนี้ และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนี่มีความเป็นขั้วลบมากเลยเพราะมันตัวมันคืออิเล็กตรอนถูกปะมันก็มีความเป็นขั้วลบเพราะนั้นแรงรวมก็จะเป็นขั้วขึ้นอย่างนี้อืม เพราะนั้น สรุปก็คือมีขั้วนั่นเอง แสดงว่าสารนี้ไม่มีขั้วผสมกับสารที่มีขั้วคิดว่ามันจะละลายไหม ก็ไม่ละลายถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกชั้นกันรวมเป็นเนื้อเดียวกันในผิดเลย แยกชั้นอ้าวจะอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างอะ น้องคิดว่าไง นึกถึงน้ำมันถูกไหม นึกถึงน้ำมัน จำได้ไหมเอาเอาน้ำผสมกับน้ำมันแล้วเป็นน้ำมันเนี่ยลอยอยู่ถูกปะ เออเพราะฉะนั้นควรจะตอบข้ออะไร ควรจะตอบข้อ สองหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ผิด ผิดนะเพราะว่า เราจะชินกับว่าอ๋อน้ำมันเนี่ยมันต้องลอยน้ำอะไรเงี้ยแต่การที่มันจะลอยหรือมันจะอยู่ชั้นล่างน้ำเนี่ยมันขึ้นกับว่า สารนั้นเนี่ยมีความหนาแน่นเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับน้ำ อืม น้ำมีความหนาแน่นเท่ากับที่ใช้ตัวอักษรย่อคือหนึ่ง D ถูกคือคือความหนาแน่น density คือหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ที่อุณหภูมิสี่องศาเซลเซียส อืมเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนความหนาแน่นก็ไม่เท่ากันแต่เราเราก็มักจะท่องท่องว่าน้ำมีความหนาแน่นเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าความหนาแน่นน้อยกว่าหนึ่ง สารนั้นก็จะลอยน้ำ แต่ถ้าความหนาแน่นมากกว่าหนึ่ง สารนั้นก็จะจมน้ำก็คือจะอยู่ชั้นล่าง เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้บอกมาว่าสารโมเลกุลของสารอินทรีย์ที่บอกเนี่ย เป็นยังไง มีความหนาแน่นเป็นยังไงเมื่อเทียบกับน้ำถูกปะ เออ เพราะฉะนั้น ก็ไม่สามารถระบุชั้นได้เพราะมันมีนะมันมีสารอินทรีย์ที่มันมีสารมันมีสารตัวหนึ่งที่แบบว่า จมน้ำได้นะแต่ไม่ละลายน้ำอย่างเช่นคาร์บอนเตตราคลอไรด์เนี่ยเป็นสารที่ไม่มีขั้วถูกไหมหรือน้องเช็คดูก็ได้ว่าอ๋อเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดียวนะคาร์บอนอยู่หมู่สี่ ใช้ใช้อิเล็กตรอนทั้งหมดสี่ตัวในการเกิดพันธะไม่มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนอะตอมล้อมรอบก็เป็นตัวเดียวกันเพราะนั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์ไม่มีขั้วแต่พอเอาไปจมน้ำปุ๊บเป็นไง มัน น้ำมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้บอกความหนาแน่นมาข้อนี้ ก็เลย สรุปไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างถูกปะคำตอบคือข้อที่สี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการดูเรื่องการละลายง่ายๆเฉยๆว่าเอ่อการที่เข้าใจไหมว่าสารที่มันละลายเนี่ย ละลายกันเนี่ยมันมันต้องเป็นยังไงก็คือการละลายก็คือต้องคั่วต้องละลายในมีขั้ว ไม่มีขั้วก็ต้องละลายในไม่มีขั้วถูกปะแล้วพี่ก็บอกว่าแล้วจะดูได้ไงว่าไอ้พวกขั้วขั้วเนี่ย ก็คือพันธะแบ่งเป็นพันธะมีขั้วกับโมเลกุลมีขั้วพันธะเนี่ยถ้าธาตุเดียวกัน อี เอ็น เท่ากัน อ่าก็ถือว่าไม่มีขั้วแต่ถ้าต่างธาตุกันยังไง อี เอ็น ต้องต่างกันแน่ๆเป็นพันธะมีขั้ว แต่การที่ดูว่าเป็นโมเลกุลมีขั้วไหมเนี่ยมันจะซับซ้อนขึ้นถ้าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้วทุกตัวแต่ถ้าอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวและตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกันถือว่าไม่มีขั้วก็ยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ถ้าและและข้อสามคืออะตอมเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวก็จริงแต่ตัวล้อมรอบเป็นตัวต่างกันถือว่ามีขั้ว และข้อที่สี่ เอมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวไม่ว่าจะมีอ่ามีอะตอมกลางเหมือนกันหรือต่างกันเนี่ยก็ต้อง มีขั้วถูกปะเออเพราะฉะนั้นก็มาดูว่า อันนี้คือแถมให้แต่ว่าจากโจทย์ของเราเนี่ยเราก็รู้ว่าน้ำเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าน้ำของเราเนี่ยมีขั้วหรือไม่มีขั้ว แล้วก็น้ำเราเนี่ยมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเหลืออยู่แสดงว่ามันต้องมีขั้วแน่ๆเลย เพราะนั้นน้ำมีขั้วแต่สารอินทรีย์ที่เขาให้มาเขาบอกว่าไม่มีขั้วเพราะนั้นมันจะต้องไม่ละลายแยกชั้นกันแต่การที่จะแยกชั้นบนชั้นล่างต้องขึ้นอยู่ความหนาแน่นถ้าความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็คือลอยน้ำถ้าความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็คืออยู่ชั้นล่างแต่เขาไม่ได้บอกมาเพราะนั้นก็สรุปไม่ได้ตอบข้อที่สี่นั่นเอง โอเคนะ